ทิพย์ไม่เห็นด้วยเลยนะคะที่พี่มานะจะต้องเสียทองมากมายขนาดนั้น
แต่พี่ไม่เสียดาย นะครับคุณแม่ ลูกขอแบ่งสมบัติในส่วนของผมจากคุณพ่อ มาช่วยชีวิตตลับเถอะนะครับ
มันก็เป็นสมบัติส่วนหนึ่งของลูกเหมือนกัน แม่ไม่ห้ามกันแล้วกันนะ
ฉันให้จ้ะ
ขอบใจมากนะตลับถ้าเองมีอะไรให้ข้ากับแม่ช่วยอ่ะรีบบอกเลยนะ
แล้วเองได้ทองมาแล้วเนี่ยก็เก็บให้มันดีๆล่ะ เผื่อนางทานทิพย์มันโกรธแค้นขึ้นมาแล้วเลยไปจ้างคนมาปล้นเรือนเองแล้วขโมยทองกลับไป ว่าไม่ได้นะอีนางนี่เนี่ย มันยิ่งบ้าดีเดือดอยู่ด้วย
โถแม่ นางตลับต่างหากที่บ้าดีเดือดกว่านางทานทิพย์ จะว่าไป แผนของเองก็เข้าท่าเหมือนกันนะ ดูสิได้ทองมาตั้งหีบเริ่ม
ขอบใจบูหงากับน้ามากเลยนะจ๊ะ ฉันเดินหน้าแล้ว ฉันไม่มีวันที่จะถอยหลัง ยอมแพ้คุณทานทิพย์อีกเด็ดขาด เพราะถ้าวันไหน ที่ฉันล้ม มันต้องเหยียบฉันจมดินแน่
ทำไมวะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไม่ได้ทำไม สมบัติของพี่มนัสที่ควรจะตกเป็นของเมียแต่งอย่างกู แต่อีนางไพร่มันกลับได้ไป กูเจ็บที่ใจมึงได้ยินไหมว่ากูเจ็บที่ใจ มึงคอยดูนะ ไม่ว่าจะเป็นทอง หรือพี่มนัส กูก็จะเอาคืนจากมันมาให้ได้ คอยดู
ข้าเห็นเองกลับมาสบายดีอย่างนี้ ข้าก็ไม่เสียดายทองเลยนะตลับ แล้วข้าก็ขอโทษเอง ที่ข้าทำรุนแรงกับเองเกินไป
บ่าวขอบคุณคุณมนัสมากเลยนะเจ้าคะ ที่เมตตาบ่าว บ่าวก็ไม่รู้จะตอบแทนคุณมนัสยังไงดีเจ้าค่ะ
แค่เองเป็นเมียที่ดีแล้วก็มีข้าคนเดียวก็พอ
เจ้าค่ะ บ่าวมีความสุขมากเลยเจ้าค่ะคุณมนัส เบาๆกับบ่าวหน่อยนะเจ้าค่ะ
ต่ำติดดินจะปีนให้สูงเกินกว่าใคร กี่มือคนทำลายต้องใช้